ครับ ขอสวัสดีตอนเช้า ผู้ที่กำลังติดตามนะครับ หนุ่มกุดขอนนครแก่นอยู่มื้อนี้พาพี่น้องมาพบบรรยากาศ ตอนเช้า ของเดือนมกราคมครับ หลังจากเมื่อวานก่อนนี่ฝนตก มื้อนี้หมอกครับ หมอกหนา ทะเลหมอกพี่น้องเอ้ยครับ ดูทะเลหมอก ทะเลหมอกอยู่อีสานนะบ้านเฮานี่นะครับ นี่ระยะ สิบเมตรยี่สิบเมตรนี่ครับเหลียวบ่เห็นเลยทางใดขาวไปเบิดนะครับ นี่ครับ หมอก หมอกหนาหนาอีหลีครับ อ้อยที่เพิ่งปลูกไป เดี๋ยวมาสำรวจแปลงอ้อยครับ สำรวจแปลงอ้อยแปลงมัน ใส่ปุ๋ยไปแล้วพี่น้อง ครับ วันนี้มาเบิ่ง ก็คงสิ ซุ่มอยู่ดอกบัดนี้นี่แปลงให้มันครับเดี๋ยวไปทางไหนมีแต่หมอกครับ อันนี้ก็หกโมง ใกล้สิครึ่งแล้วครับ หมอกยังหนาตึ๊บเลย เดี๋ยวระยะสิบเมตรยี่สิบเมตรนี่บ่เห็นเขากันแล้วครับ แต่หมอก พระอาทิตย์บ่ขึ้นง่ายแล้วครับมื้อนี้เพราะว่าหมอกหนาครับพี่น้อง อยู่นี่ก็มีทะเลหมอกคือกันเด้อบ่ต้องไปไกลพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีดีครับ สดชื่น ดูหมอก ทะเลหมอก